อันนี้ก็ถึงช่วงที่เราจะเป่าเทียนกันแล้ว ซึ่งวันนี้ก็มืดมากเลย แต่ว่านอกกล้องนี่คือสว่างจ้า แต่ในกล้องมันมืด อ้าว นั่นไงเจ้าภาพมาแล้ว
เจ้าภาพอยู่ที่ไหน
เฮ้ย พูดผิด
ไป
เฮ้ยทีมงานมาแล้วพูดผิด
เจ้าภาพอยู่นั่นเหรอ
พูดผิด
เจ้าภาพ
<laughs> ถึงเวลาที่ท่านผู้ชมทุกคนจะต้องเฉลยกันแล้ว เฮ้ย ถึงเวลาที่ติดอ่างตลอดเลย ถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องรอคอย และผมก็จะมาเฉลย เฉลยเค้กกันว่าเป็นอนิเมะเรื่องอะไรนะครับ ก็
เอาคนละสีคนละขวดเดี๋ยวนะ
ก็
ไปจอมเอานะ
ใครพูดไททันเนี่ย
เอานู่นนู่นกินนู่นทอดทอดดอกอันนี้มีด
ตาย
ตอนนี้กำลังจุดเทียนกันแล้วครับ
พากัน happy birth กัน แล้วก็ตัดแบ่งแล้วก็แบ่งเค้กกันแล้วก็พากันกิน
เทียนนะครับนะนะครับนะครับ
แล้วไปชวนเดี๋ยวโทรศัพท์ตก
เฮ้ยเจ้าภาพหมามาด้วย เฮ้ย ทีมงานหมามาด้วย
ก็
เอากล้องหยิบเข้ามานี่ก็จบแล้ว เออ
อันนี้ก็ เราจะมา นี่ ถึงทุกคนถึงทุกคนต้องเฉลยกันแล้ว เค้กเค้กนี้ก็ <laughs> ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมสั่งร้านทำนะครับ ก็เค้กนี้มันก็เป็นเค้กอนิเมะ Fairy Tail นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ชอบการ์ตูน Fairy Tail เหมือนกันนะครับสัญลักษณ์ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ ก็ถึงเวลา Happy Birthday กันเลย
มาเร็วเร็วร้องเร็ว happy เร็วมาร้องเพลงเร็วเอาหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
มาเจ็บ
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
เอาเจ้าภาพ
โอ้ยน้ำลายครับ
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยวันหน้า เอาเรื่องซื้อก็
เรามาช่วยกันเรียงเทียนกันเลยดีกว่า
เก่งๆกับไม่
รางวัลที่หนึ่งอย่างเดียว
ให้เลี้ยงเก่งๆเลี้ยงเก่งร่างกายแข็งแรง
แป๊บนึงแล้วครับเรามาจะมาแบ่งเค้กกันเลย
ไปออกกล้อง
นี่แล้วก็แบ่งเค้กเรียบร้อยแล้ว เค้ก Fairy Tail <laughs> ก็ความจริงแล้วไอโลโก้สัญลักษณ์นั้นผมก็เป็นคนทำเองนะครับ <laughs> โลโก้ Fairy Tail <laughs> ก็เอาละก็แบบนี้ก็บ๊ายบายขอรับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ